นะครับ นี่ ได้หัวปลาสวายมาเนาะ หมักเกลือไว้หมดละ จะเอามาหมกครับ หรือว่าแอ๊บเนาะ หัวปลาครับ ปลาสวาย จะมีเนื้ออยู่สักสองสามอันเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำครับ วันนี้บ่กุกละ จะหั่นเป็นต้นเป็นต้นนี้นะครับเนาะ หมักเกลือไว้แต่เจ๊าละ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวศักแลจะหมักรสดีกั๋นเนาะ เกลือใส่ไว้ละ ใส่รสดีครับ ซีอิ๊วขาวหน่อยเนาะ ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวจะเอามาห่อตองครับผมเนาะ <coughs> เพราะว่าเครื่องนี่ผมหมักไว้แต่เจ๊าหมดแล้วนะ นะครับ นี่ตองของเราเนาะ จะห่อขมิ้นหน่อย ตองขมิ้นหน่อย เพื่อมันความหอมเนาะ นี่ ใส่แล้วครับ นี่จะเป็นหัวมันเนาะ หัวปลาสวายครับผม ประมาณนี้ครับ ห่อนึ่ง จะเอาสองห่อเนาะ มาครับ ปิด เดี๋ยวปิดนี้เลยนะครับเนาะ ตองมันจะหนาหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ นี่ มาครับ เดี๋ยวเราไปใส่ในเตาเรา ใส่ลงไปครับผม มาครับ นี่ เราจะปิ้นมันก่อนเนาะ โอ้ หอมขนาดนะครับ แอ๊ปปลาสวายครับผม นะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนสุกเนาะ ครับผม